สบายดี มื้อนี้พามากินข้าวแลงฟืน เมืองสิงห์ของแท้ๆ จากเมืองสิงห์เด้อ ไปซื้ออยู่ฮ้านเพิ่นมาเฮ็ดอยู่นี่ เพิ่นมาตั้งฮ้านข้าวซอยเมืองสิงห์ มีข้าวแลงฟืน มีข้าวเปียก มีหยังหลายๆ แต่ว่ามื้อนี้เฮาบ่ทันได้ไปกินฮ้าน แวะซื้อข้าวแลงฟืนมากิน เพราะว่าสีข้าวแลงฟืนเพิ่นจะเป็นแบบนี้เด้อ สีอันนี้ เพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นเอาข้าวเฮ็ดแป้ง เอาข้าวสดๆเฮ็ดเลยเนาะ มันจะเป็นสีออกอันนั้น สีคล้ำๆนิดนึง มันจะบ่เป็นสีขาว เราจะซื้อข้าวโคบมานำเด้อ ครบสุดข้าวโคบ แล้วจะมีน้ำแจ่วมัน และน้ำ น้ำต้ม น้ำผสมใส่หั่นแหละ เดี๋ยวเราจะผสมแล้วจะให้เบิ่งอีก ลองมาเป็นจั่งใดก็ลองมากินนำกันเบิ่งก็เด้อ เบิ่งลองสิผสมเบิ่ง ก่อนอื่นหมดเราจะเทน้ำมัน อุ้ย บ่ได้ตัดเนาะ <laughs> ลืมตัด เทน้ำมันใส่ เดี๋ยวเราจะน้ำแจ่วใส่เด้อ ลืม เดี๋ยวเอาบ่วงเสียบๆเอา จากเทน้ำแล้วเราก็จะเอาแจ่วใส่ แจ่วหอมหอมแท้หอมว่าแจ่วนี่ เหลือถุงนึงก็สิไว้จ้ำข้าวกินนะนี่ หอมหอม เราจะเทลงไปใส่เนาะ เดี๋ยวมันสิเผ็ดลองเอาใส่ครึ่งนึงใส่ก่อน เดี๋ยวจะคนมันก่อน อันนี้มันเราผสมเรียบร้อย เราเติมเกลือเด้อ มันจางเนาะ เติมเกลือเดียว กับน้ำตาลน้อยนึง คนเบิ่ง ซีมเบิ่ง ตอนอันนี้ก็ลืมตัดมัน แซ่บอันนี้นะ อืม แซ่บหลาย สิเอาข้าวโคบใส่เบิ่ง นี่มันรูข้าวโคบลงใส่แล้วกินกับข้าวแลงฟืน ชิมมันก่อนเด้อ